900 1800ประมูลเสร็จแล้วเนี่ยครับผมอยากคำถามก็แรกก่อน
อืม
Operator จะเอาไปทำอะไรครับ
เออ
4.5G มันต้องการประตูที่ใหญ่มากเกิน 20 เมกะเฮิรตซ์ประตูเกิน
ครับ
20 เมกะเฮิรตซ์นั่นก็คือมันอาจจะมี
อืม ครับ
อ๋อ
910 เมกะเฮิรตซ์
ครับ
มันอาจจะมี 1,815 เมกะเฮิรตซ์
ฮะ
รวมกันเป็น 25 มันก็ใช้ 4.5G ได้
ส่วนใหญ่ 4G ในต่างประเทศนี่เขาคลื่นอะไรกันครับ
กว่าปกติ 1,800 เมกะเฮิรตซ์
ก็คือคลื่นนี้แหละ
คลื่นนี้แหละ
อ๋อ
เพราะด้วยเหตุผลนั้นเองทำให้คลื่น 1,800 มีอุปกรณ์ 4G ที่หลากหลายมาก
แปลว่าอนาคตเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าประเทศไทยเราเนี่ย Operator แต่ละรายลงทุนกับ 4G ในคลื่น 2001 แล้วอยู่ดีๆมีการประมูลในคลื่น
ค่ะ
1,800 เพิ่มขึ้น
อืม
ก็แปลว่าอนาคตเราอาจจะได้ใช้ 4G ที่ 2 ความถี่เลยก็เป็นได้
เป็นไปได้
และจริงๆกสทช.บังคับไหมครับเวลาที่เขาประมูลคลื่นไปแล้วว่าต้องเป็นเทคโนโลยีอะไร
เป็นไปได้ กสทช.ทำเหมือนหลักสากลทั่วไปการประมูลขึ้นนั้นในหลักการแล้วเขาไม่กำหนดเทคโนโลยีเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากนะทุก 5 ปีมันก็เปลี่ยน
ฮะ อืม ฮะ ฮะ
อ่า
ปั๊บเอ้าเราประมูลใช้เฉพาะเทคโนโลยีนี้เท่านั้นแปลว่าเทคโนโลยีเจริญขึ้นห้ามไปใช้อย่างอื่นไม่
อ่า
อ่า
ได้ยังไม่ได้เขาเรียกว่า neutral technology หมายความว่าอนุญาตให้
อ่าอ่า
Operator ที่ได้รับคลื่นนั้นไปเนี่ยไป
ครับ
ค่ะ
พัฒนาไปเรื่อยๆเทคโนโลยีเปลี่ยนไปก็สามารถพัฒนาได้
ค่ะ
ในฐานะพี่มาร์ชเป็น regulator คือเป็นผู้ออกกฎเป็นคนวางกติกาเนี่ยจะทำไงให้เมืองไทยไปเร็วแบบนั้นได้บ้างเพราะว่าที่ผ่านมานี่เราทำช้าไปหลายเรื่องเหมือนกัน
เออ อืม
แน่นอนเพราะว่าหน่วยงานกำกับดูแลกสทช.เพิ่งเกิดได้ไม่ถึงประมาณ2 ปีเต็มๆแต่ก่อนหน้า2 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยจัดสรรคลื่น mobile broadband มา10 ปี
โอ
คือไม่เคยสร้างถนนเลยพูดตรงๆ
้
อ่า
เลย
ใช้แบบเทคโนโลยีเก่า
อ่า
ก็ใช้มันอย่างนั้นแหละ
มา10 ปีรวด
อ่าก็คือ 2G นะ
ปรากฏ มันเหมือนอั้นน่ะ
อ่า
เราก็เลยรีบเอาคลื่นความถี่ให้ประชาชนใช้ออกไปให้มากที่สุดเหมือนพวกเรามีถนนแคบมากก็
ครับ
ค่ะ
ใช้กันมาเป็น
อืม
10-20 ปีก็ใช้อยู่แค่นั้นแหละแต่รถมันมหาศาลตอนนี้รถก็เหมือนโทรศัพท์
อ่า อืม อืม
ตอนนี้เชื่อไหมว่ามีการนำเข้าโทรศัพท์เนี่ยมหาศาลเลยปีนี้เป็นปีที่นำเข้าโทรศัพท์เยอะมาก
ถูก